เช้านี้ประมาณตี 4เรากำลังเตรียมตัวจะไป เขาค้อกัน โดยทีมงานพรหมรุ่งเรือง ครอบครัวใหญ่ นี่รถ ไปรถตู้คันหนึ่ง ส่วนข้างในก็นี่ในช่างใหญ่มอบดูแลให้ดู
ลงคลิป
ฮะ
ลงคลิป
พรุ่งนี้เอากลับแล้ว ดูงานได้ดี แล้วมีของฝากและมีทิป ไม่เข้าใจก็โทรถาม กำลังขนของขึ้นรถ โอเค ถึงปั๊มแล้วแวะปั๊มเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อน แวะกินกาแฟขณะนี้ก็ประมาณ6 โมง จะเข้าลพบุรีแล้วปั๊มปตท. ตอนเช้า บรรยากาศดีมาก จะเข้าห้องน้ำเร็วๆเด็กๆดูรถดูราด้วย บรรยากาศเช้าๆครับผม วันนี้เป้าหมายคือ เขาค้อเพชรบูรณ์ เที่ยววันหยุดครับผมกับครอบครัว ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม เอาครับเนาะ จอดปั๊มอีกแล้ว ทิป ปิดรถหน่อยสิครับผม ปิดแรงๆลูกหนึ่งช่อง จอดกินข้าวเช้าก่อน ทีมงานพรหมรุ่งเรือง เสือน้อย กับพี่พีกับพ่อ กินข้าวครับผม กินข้าวเช้า ดูบรรยากาศตอนเช้าเช้า กินข้าวแกงโอเค กดจานรองท้องก่อนตอนเช้า
มาดูเอาดิแกงส้ม
กินกับย่ากินกับย่า บรรยากาศร้านข้าวราดแกง ไปดูบนโต๊ะ
ไหมด็อกความด็อกเลยแล้ว
นี่ริจัง
ด็อกอีทด็อกอีท
จังกินข้าว
เก่งมาก
ข้าวน่ากิน กินข้าวแป๊บนึงครับผม
ปากเบี้ยวปากเบี้ยวดีใจ
อืม
กินลาบหมูนี่ก็กินอีก เมื่อวานกินลาบหมูกับกะเพราแล้วก็
อ๋อหลังนี้แหละ หลังนี้แหละน้ำเปล่า
พอน้ำเย็น เอาน้ำ ขึ้นรถครับผมเร็วๆลูก
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ไป ขึ้นรถแล้ว
กาแฟวางไว้นี่นะ
ตัวปลาขึ้นก่อน นี่ไงเอาเสียบไว้นี่คุณย่านี่ ดูแล้วอ้าวเสียบแล้วเหรอ
ร้องเพลง
โอเค
ไหลนะระวังขานะลูกนะ
เดินทางต่อเลยครับผม นี่ ทางขึ้นเขาแล้ว ขึ้นเขาลงเขา ดูบรรยากาศรอบๆ ปลอดภัย ดูบรรยากาศรอบๆ ข้างทางเขียวขจีไปด้วยต้นไม้ ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลง อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
เขาลวกมาแล้วเขาไปทางแรก
ใกล้ถึงแล้ว
11 โมงใช่ปะ
ถึงที่หมายแล้ว ถึงแล้วลูกเสือน้อยดิจางแมบหยอง ดูบรรยากาศรอบๆก่อนเย็นสบายดี ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
ไม่เห็นหนาวเลย ร้อนจังเลย
บรรยากาศรอบๆ
โอ้ย ทั้งแขนทั้งขาแล้วทีเนี้ย ขาพี่เนี่ย โอ้ย
เอาอีกแล้ว เอา เดินยังไงขาพลิกเนี่ย
กล้าลงจากรถไง
น้ำมันนวดเราลงมาไหมลูกคุณย่า จะถึงแล้วลูก ถึงที่หมายเราแล้ว ถึงที่หมายเราแล้ว คุณย่าหอมแก้มขาเช็ดหน่อย โอเค กินข้าวหากินข้าว แล้วเจอกันครับผมดูกันไปเรื่อยๆ